โหดร้ายเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ เย้ สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาดู เอ้ยแล้ววันนี้เราก็จะมาโปรโมทช่อง ของคุณ Manymanyshow Pranchid Channel นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเป็นหนังสั้นนะคะของ Minecraft EP ที่1ตอนโดดตึก ตึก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 ไม่ใช่ละ ไปดูกันเลยค่ะ
ฉันอยู่บนโลกนี้ไม่ได้ โลกนี้ห้างโหดร้าย เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว
ให้สมจริงเราต้องแบบ game mode ก่อน
มีการให้สมจริงด้วยนะคะเนี่ย
0 โอเค
เย้
เดี๋ยวมีแกนนะครับนี่คือ game mode 0ช่างมันเป็นเถอะ เปิดร้านครั้งหนึ่ง
ต้องฟังเสียงฟังเสียง
ฉันอยู่ในโลกนี้ไม่ได้อีกแล้วไม่นะอย่าโดนนะไม่ไม่อย่าโดน ไม่ ฉันจำเป็นต้องทำอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
เรื่องอะไรที่ดีกว่า
ปิ้ง ยาตอนตะกินเฉียวบะนี่นะคะก็ <laughs> แล้วก็ stop ไปก่อนนะคะเผื่อใครอยากจะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูต่อนะคะ ก็อย่าลืมไป กดไลค์กดติดตามนะคะเผื่อจะมี EP 2 แล้วก็ ไปดูลุ้นๆต่อนะคะว่าจะตายหรือไม่ตายนะคะ ก็ไปดูลุ้นๆกันเลย เย้ โอเคค่ะต่อนะคะก็ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูนะคะว่าช่องของเมนี่เข้ายังไงนะคะ ก็เข้าตรงนี้เลยนะคะ ตรงที่มีรูปหน้าของเมนี่นะคะ เข้าไปเลยปึ๊บปึ๊บนะคะ แล้ว มีคนติดตามนะคะ ตอนนี้ของคุณเมนี่นะคะ มีสมาชิก 29 คน ว้าว ก็เยอะพอสมควรนะคะ โอ้นี่นะคะ หน้าหลักก็จะเป็นอย่างนี้ อุ้ย28 นะคะ อ๋อขอโทษค่ะ นี่นะคะก็นี่นะคะคือหน้าหลักค่ะ หน้าหลักเขียนตรงนี้ก็ เขียนว่าความสนุก ความเฮฮารออยู่ค่ะ ว้าว มันน่าตื่นเต้นมาก ก็อย่าลืมไปกดติดตามอย่างที่เราพูดนะคะ นี่ก็คือบอกว่าวิดีโอที่อัปโหลดของมินี่นะคะ มีหลายคลิปเลยค่ะ นี่ โอ้มีความ นี่นะคะก็คลิปของคุณเมนี่นะคะ ก็มีทั้ง อ่านหนังสือ รีวิวสกุชี่ผีบ้า8วิไม่ใช่ละแล้วก็ พวกต่างๆนะคะ ก็มีความเฮฮารออยู่นะคะ นี่เต็มเลย โอ้โห ที่มาวันนี้นะคะ เอ้ยที่มาโปรโมทวันนี้นะคะ เพราะว่า คุณเมนี่นะคะ ก็จะมา แบบว่า มาเป็นเหมือนสมาชิกแต่ว่าไม่ใช่นะ มาแบบว่าจะมาทำช่องกับเรา ค่ะ มาทำช่องประมาณคร่าวๆนะคะ ประมาณนั้นนะคะ
แต่ไม่ได้มา
แต่ไม่ได้มาแบบว่า แบบ
มา
ทำคลิปตลอดนะคะ ก็
เขาจะมาเป็นแขกรับเชิญ
ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเป็นแขกรับเชิญค่ะ นี
ก็เลยพามาแนะนำก่อน
่ คลิปเต็มเลยค่ะ ก็อย่าลืมไปดู live stream ของคุณเมนี่นะคะด้วยนะคะ ก็จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าโปรดติดตามคุณเมนี่ด้วยค่ะ คุณจะได้ดู live stream ของคุณเมนี่ทุกวันหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะคะไปถามเจ้าตัวค่ะ <laughs> นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ